แม่พี่น้อง เห็นได้หลายเติบได้ ต้มสิพอแล้ว สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ บ่ายได้อมื้อนี้ แต่ว่าบ่มีแดด ครึ้มฟ้าฮ้องตึมตั้มตึมตั้มอยู่ ใกล้สิบ่าย 3 แล้ว บ่าย 2 ครึ่งแล้วพี่น้อง มันงัวกัด บ่มีบ่อนกิน หนมาหาคนงัวก็ได้ สิเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง <coughs> เก็บผักขี้เหล็ก มื้อนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันที่ 19 เมษายน 2567 เด้อพี่น้องเด้อ ผักขี้เหล็กกะสูงหลาย ผู้เฒ่ากะห่านลง ปลูกปีกายได้นี่ ปลูกสองต้น นี่พี่น้อง ห่านลงวังหนึ่งหั่น บ่ได้เอาหลาย เอาพอแกงนี่แหละ หาหนังเค็มหาหยังไปเหมือด มันก็จั่งแซ่บ เอาหลายๆ ก็บ่แซ่บพี่น้อง เห็นอยู่ในเมืองเพิ่นเอา มีแต่ใบแก่ๆ มันอึดหลาย <coughs> ไปต้มก็บ่เปื่อยได้ ตำเอา เพิ่นเฮ็ดขายอยู่ในเมือง เอ้ยว่ะ อยู่บ้านคือบ่อึดเนาะ ซั่นดอก อีสานบ้านเฮา บ่ได้อึดแนวอยู่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ออกแล้ว หน่อไม้มื้ออื่นจั่งสิเอาหน่อไม้กิมซุงไป มันก็ยอดใหญ่ๆ เฮาก็เลือกเอา มาหน่อยก็ได้ มายืนเบิ่ง ขึ้นมาเทิงพี้ เทิงเถียงพี้ <coughs> ฟ้าฮ้อง 4-5 มื้อแล้ว บ่ตกจักเทื่อ บ่ว่าแต่ 4-5 มื้อ แต่เกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็ตกเทื่อเดียว อันพอดี ดินลายๆ นี่แหละ มันยืนเฝ้าอยู่นี่ ให้มันเก็บ มันเก็บ เป็นให้เพิ่นเก็บซอยแล้ว ยืนท่า หาแนวกิน เฮ็ดแล้วแล้ว อาหารเพิ่นน่ะ เฮ็ดเตรียมไว้แล้ว สีต้นกล้วยกับห้ำเตรียมไว้แล้ว เฟืองมันน่ะ แต่จักหน่อยก็เอาไปให้เพิ่นน่ะ เอาหลายก็กินบ่หมด บูดถิ่มซื่อๆ พี่น้อง เอาพอไปได้แกงคาบหนึ่งนี่ หาหนังเค็ม สิหาหนังเค็มมาต้มแกงใส่ ผู้ลางคนก็แกงใส่ผัก อันแกงใส่ปลาหมึกแห้งเด้อ ผู้ลางคนก็มักใส่ปลาหมึก ถ้าผู้เฒ่ามักใส่หนังเค็ม จี่หนังเค็มใหม่ๆ แล้วก็มาทุบ พี่น้อง ทุบหนังเค็มแล้วก็ต้มใส่กันเลย ให้มันเปื่อย ให้มันอ่อน ต้มหนังเค็มใส่กับอันนี้ ยินซองน้ำก็พอแล้ว ต้มหนึ่งยินซองน้ำ เซาขมแล้ว <coughs> สาก็ได้ เอางัวเข้ามาก็แปนหมด เลาะขอบสานี่ เหลือแต่ผักตบนี่ เหลือแต่ผักตบเอาไว้ให้หอยอยู่ หอยอยู่ปลาส้น ยอดมันอยู่สูงก็เอาได้อยู่ ดึงลงพี่น้อง แต่ว่าหาตัวต่ำก่อน ยอดต่ำๆ ก่อน หมดบ่อนหากินแล้ว งัวก็ได้ จักสิไปหากินหยังแล้ว ไถนาหมดล่ะ ไถหมดแล้ว ก็มีแต่มาเล็มจั่งซี้แหละนี่ เอาต้นนี้ก่อนพี่น้อง หาต่ำๆ ขี้คร้านยื้อ อาหารแซ่บอีสาน แกงหน่อไม้ แกงผักขี้เหล็ก ย่องยานางใส่พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กก็ได้ สูตรโบราณเด้ สูตรโบราณพ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ ต้มไว้แต่แกงมื้ออื่นเช้าพุ้นดอก คันมีแนวกินก็ต้มแกงมื้อแลงก็ได้ แต่ว่ามันมีอยู่แนวกิน ปลาก็กินแล้ว หน่อไม้ก็กินแล้ว กินวนไปพี่น้อง แต่ไก่จับบ่ได้ ไก่หลายๆ หมากัด โอ้ย เหลือไก่บ่พอ 20 แต่เก่าไก่เป็นร้อย ไข่ก็บ่ได้ ไข่ก็บ่ได้ฟัก กามากินบาดนี้ โอ้ย มันก็บ่แพ้แล้ว ขนาดคนอยู่ไล่มันยังบ่ย้านเด้ เดี๋ยวนี้ กาก็ได้ หมาก็มันฮู้จักความแล้ว หมายามคนอยู่มันบ่มาแล้ว ยามคนบ่อยู่มันก็มาล่าเลยแหละ หมาแต่อึดแต่อยาก คนเลี้ยงหมาน่ะมันบ่เกือข้าว มันก็หิวแล้วบาด หมดมื้อได้กินส่ำหน่วยไข่นี่ ว้าย ว่าแต่หมาแล้วคนมันก็สิไปหาลักคือกันเด้ มันหิว หมากลิ้นไหม้ก็บ่ทันเป็นหมาก มีแต่หมากแห้งคาอยู่หั่น แต่ว่าดอกแคป่าน่ะเป็นแล้ว มันหังบ่หลาย เป็นมันก็หล่นลงมาห้าหกดอก เฮาก็ไปคัดเอาอีกเทื่อนึง ถ้ามันตัวแก่เฮาก็บ่เอา ยอด นี่ มาต้นนี้คือเก่าบาดนี้ ซุ่มสูงๆ นี่ ยอดอ่อนๆ เท่าล่ะ สูงหลายเฮาก็หั่นลง เนี่ยมันสูงมันเอายาก เด็ดเท่าใดยังป่งเด้อพี่น้องเอ้ย เด็ดเท่าใดยังป่ง โอ้ย แต่ว่าโดนๆ ได้กิน เดือนละเทื่อละไป กินคู่มื้อหลายมันก็บ่แซ่บเด้ อยู่ข้างทางหลาย บ่ได้ไปซื้อยาก บ่คือในเมืองได้ ตะไคร้ก็ยังได้ซื้อ บ้านนอกเฮาเสียว่าหาขอโลดแหละ เงินไผมีก็ไปเอาโลดแหละ ภาษาตะไคร้ผักอีตู่ซื่อ แต่ว่าบ้านผู้เฒ่านี่ว่าบ่ได้ซื้อยาก บ่ได้ขอยาก มีแต่คนละมาขอ ผักมีสี่ใบบ่ได้อึด ปลูกไว้ บักพริกหมู่หั่น บักพริกก็หลาย ฉีดฮอร์โมนอยู่มื้อวานนี่ พริกก็ได้ โอ้ย ฮ้อน แต่ว่าหมากพริกมันอยากเน่าเด้อพี่น้องเอ้ย หมากพริกนี่ คันเหิมมาแก่มาน่ะเน่าโลด หมากพริกพันธุ์หยังกะอย่า มันเป็นอีหยังบุญหลายปีละ <coughs> พอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ทำพริกแกง หาหนังเค็มจักมัดหนึ่ง มาต้มใส่ มื้อแลงแล้วเขาเมือจั่งสิแวะหานำร้านเขา มันเด้บ่อนหนึ่งเอาอีกก่อน เสียดายมัน พอดีต้ม อันยอดอ่อนๆ หลาย มุ่นเด้พี่น้อง เวลาเฮาต้มนี่เปื่อย คันเป็นใบอ่อนๆ นี่ พอดี แกงใส่หยังก็แซ่บว่าแต่ใส่หม้อ ปรุงให้มันแซ่บได้ล่ะ ปรุงบ่แซ่บมันก็แล้วแหละ บ่แซ่บแหละ นี่ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย คาลวด ลวดอันไฟฟ้า ลวดงัว พู้นได้หลายแล้วพี่น้องพู้น นี่มะเฟืองเป็นหมากตลอดปี พู้นน่ะดอกมัน หน่วยก็เฮาก็หล่นบางหนึ่งหั่นหล่นหมดแล้วก็ เพื่อหน่วยมันสิหล่นหมดก็พอดีมันหมากจ่อล่ะ มะเฟืองมาแต่ตลาด พันธุ์มันซื้อมาแต่ตลาด เอาพี่น้อง พอแล้วมื้อนี้ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้เฒ่าแหน่เด้อ กดติดตามพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้ก็สวัสดีครับ